สวัสดีครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ มาพบมาพ้อกับ เจ้า KS คันเก่าคันเดิมนะครับ เอา มื้อนี้ก็ ทำการ ล้างนะครับ รื้อ เราก็สีล้างนะครับ สีเก็บสีไหมนะครับ นี่ก็ ถือเป็นการแจ้งข่าวให้ FC ที่ติดตามรถคันนี้นะครับ ที่ว่าอยากได้ตามสภาพนะครับ พอดี ผมว่าสีมันบ่งามนะครับ กลับไปเก็บงานเบรกมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรถ ก็ ขับดีนะครับ เบรกดีคลัตช์ดีนะครับผม นี่พาพี่น้องมาเบิ้งนะครับ สีกะสีลอกออกไหมนะครับ สีลอกออกแล้วก็เห็นเนื้อเหล็กเลยนะครับนี่ สำหรับสีภายในก็โอเคนะครับ ผุเป็นส่วนหน่อยนะครับ ผุเป็นส่วนหน่อย ส่วนหลายสิเป็นสีแตกนะครับ สำหรับรถคันนี้ ด้านหน้าก็บ่มีหม่องผุนะครับ เป็นแค่สนิมนะครับ เดี๋ยวก็สิขัด ลงสีใหม่นะครับ ส่วนราคาก็ ยังบ่นิ่งนะครับ ยังบ่นิ่ง อาจสิเพิ่มเติมอีหยังเนี่ย รอเบิ่งกันไปนะครับสำหรับรถคันนี้ นี่ power กับเปลี่ยนสายน้ำมัน เช็คหัวให้นะครับ แต่ก่อนน้ำมันมัน หัวนะครับ นี่เฮากะ ล้างออกนะครับ นี่ใส่ปิ้ง พื้นหัวงามนะครับ KS คันนี้พื้นหัวนี่ ถือว่างาม ในระดับหนึ่งนะครับ ยางหน้านะครับ power เครื่อง CBD นะครับ110แรง ปั๊มใหญ่นี่นะครับ ส่วนของ กระบะ ส่วนของคัสซี่นะครับส่วนของคัสซี่นะครับ ซี่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ อยู่ในเกณฑ์ดี ดามบนมาแล้วนะครับ ดามบนมาแล้ว เพิ่นกะเก็บงานมาแล้วนะครับ สีให้มัน 100%เป็นไปบ่ได้นะครับ อายุก็หลายแล้วนะครับ แต่ก็เฮ็ดดีนะครับนี่ เหล็ก ตรงไงนะครับ คานก็ไง เหล็กหมดพื้นเหล็กนะครับ นี่ เกียร์สโลว์นะครับ แห้งดีนะครับ เฟืองท้ายแห้งดี F นะครับ นี่ ส่วนท้ายก็เอาฝาท้ายใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดิมเพิ่นบ่ใส่ฝาท้ายมานะ ก็ใส่ให้ล่างพื้นกระบะ นี่ ได้เป็นกระบะเล็กนะครับก็เก็บงานพวก งานเชื่อม ดัดเขารูปนะครับ มีตัวสลักตัวนี้นะครับไว้ทลาก ถือว่าดีนะครับรถ เก่าก็จริงนะครับแต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ล้างออกก็ยังมีหม่อง ให้เบิ่งอยู่ น่าสิบ่โดนน้ำมาหลายปีแล้วรถคันนี้ นี่ อ่างขีดออกก่อนที่สิเฮ็ดสีนะครับขีดินพวกดิน ระบบเบรก เช็คไม้ทั้งสี่ล้อสายลมนะครับ เปลี่ยนเป็น7 ตันเลย หมอนี่นะครับ หมอเก้าเสียนะครับ หมอนี่ของฟูโซนะครับที่ผมถอดเก็บไว้ดีนะครับที่เก็บไว้ ว่าสั่นละ เมดไปหลายก็เก่า เบรกหน้าก็ได้เปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ ล่างลูกปืนล้อนะครับ KS มาเบิ่งส่วนของระบบเบรก เฮ็ดเป็นแบบ ของฟูโซเลยนะครับนี่ปั๊มบนปั๊มใหญ่ที่บ่มีปั๊มลมนะครับ นี่ ปั๊มหมอลมบนก็เสียนะครับกับเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเป็นของฟูโซที่ถอดออกนะครับเป็นชุดของ6ล้อใหญ่เลย ระบบเบรก เป็นสีที่แตกออกก็ซื้อนะครับนี่แกะออกก็เป็นเหล็กดีอยู่นะครับ ส่วนของ เครื่องนี่ก็โอเคนะครับถือว่าแห้งดีอยู่ ก็มีซึมบ้างบางจุด เล็กน้อยนะครับผม เอา สำหรับรถคันนี้ก็ ถ่ายให้เบิ้ง ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าสิเก็บงานเสร็จนะครับ เก็บงานแล้วนี่ จังสีมาแกงราคานะครับสำหรับคันนี้ สำหรับผู้โซกะ นี่ ยังอยู่นะครับ ก็เก็บงาน ไป พร้อมใส่แล้วนะครับคันนี้ก็ เอกสารมาแล้วนะครับบานนี้เอกสารมาแล้วนะครับ นี่ จกไฟฟ้าใส่ได้แล้วนะครับ นี่ แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็น หน้าฝนนะครับทำใจ พี่น้องอาจสิบ่ทันได้หานะครับ ตรงนี้ก็เก็บเป็นสีเก็บสีให้ไหมนะครับ สีมันแตก คอยเฮ็ดไปนะครับคันนี้ก็กันชนก็ สวยงาม ดัดใหม่ เรียบร้อย คันนี้ก็ เปิดไว้อยู่ที่420,000นะครับ 420,000ต่อรองนะครับ เอกสาร ชุดโอนครบภาษีบ่ขาดนะครับ เป็นเครื่อง 6M61 210 แรงนะครับ เป็นคัสซี่ไทยนะครับ แต่ว่าก็สวยงามนะครับคัสซี่ใหญ่ คัสซี่3นะครับ นี่แหนบก็จัดไหมเรียบร้อยนะครับแหนบหลัง ยางนะครับ พื้นดำงามนะครับรถคันนี้ ต่อปี64นะครับ จดประกอบปี64นะครับ นี่ก็ อยู่นำผมมากก็ได้แลนหินมาใส่นะครับ อ๋อ ก็สิมีอยู่2คันนะครับ ตอนนี้ ที่ ให้พี่น้องมาเรียกเบิ้งนะครับ2คันนี้ KS นะครับ นี่ คุ้มค่าอยู่นะครับคันแม่นว่าเฮาเฮ็ดดีๆนะครับ มันก็ยัง ใส่ได้อีกหลายปีนะครับ อันนี้เพิ่นจอดทิ้งไว้หลายปีนะครับ นี่ก็มาฟื้นฟูบูรณะใหม่นะครับ ขับทางไกลนี่มาจากเมืองเลยเลยคันนี้ ประมาณเกือบ300โลนะครับ มาแบบเบรกบ่มีเลยเบรกบ่ดี นะครับ เอา ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ฝากพี่น้องพิจารณาเบิ่งเป็นทางเลือกนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ สวัสดีครับ